สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็มีกิจกรรมนะครับ แจกซองอั่งเปา True Money Wallet มาให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมเนี่ยก็รบกวนดูคลิปให้จบนะครับ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมไปเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องของผมหรือว่าคลิปของผมเป็นคลิปแรกนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมากด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่กดติดตามแล้วยังไม่ได้กดกระดิ่ง หรือว่ากระดิ่งปิดไว้อยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็เปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปแจกซองอั่งเปาเนี่ยเพื่อนๆจะได้มารับซองอั่งเปาได้ทันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปสร้างลิงก์ซองอั่งเปาให้กับเพื่อนๆนะครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะแจกซองอั่งเปาให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ให้กับเพื่อนๆจำนวน หนึ่งร้อย คนนะครับ ก็สำหรับอ่าซองนี้ผมจะแจกเป็นแบบสุ่มจำนวนเงินเนาะให้กับคน หนึ่งร้อย คนนะครับ กติกาง่ายๆเลยก็คือลิงก์ซองอั่งเปาตรงนี้เนี่ยผมจะนำไปลงไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ต่อเมื่อคลิปนี้มีการกดไลค์ถึง แปดสิบ ไลค์นะครับ ก็ช่วยๆกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยเนาะ คนละหนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งติดตามนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีการกดไลค์ครบ แปดสิบ ไลค์เมื่อไหร่ ผมก็จะนำลิงก์ซองเนี่ยไปแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปาอันนี้เนี่ยจากผมทุกๆคนเลยนะครับอ่ะโอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีเป็นเกมหาเงินเข้า wallet นะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Piggy Go นะครับ เป็นเกมแนว Coin Master นะครับ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้ฟรีบนมือถือเนาะ ก็นอกจากจะได้ความสนุกความเพลิดเพลินจากเกมนี้แล้วเนี่ย ยังสามารถหาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุนเลย ก็สามารถที่จะทำได้เนาะ ก่อนอื่นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆไปดาวน์โหลดมาเสร็จเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอิน Facebook ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าตาของเกมเนาะ หมวดหมู่ของการถอนเงินเกมนี้นะครับ จะเป็นรูปซองอั่งเปาสีส้มๆตรงนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เขาเนี่ยจะทำการแจกเงินนะครับ เข้าบัญชี True Money Wallet ให้กับเราเนาะ เพียงแค่เราเนี่ยทำการสะสมเหรียญดาวตรงนี้นะครับ ให้ครบตามจำนวนนะครับ ก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ เก้าร้อย ดาวเนาะ อ่า มากสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดาวตรงนี้นะครับ ขั้นต่ำในการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับ อยู่ที่ สิบ บาท แค่ใช้เหรียญดาวครบ เก้าร้อย เหรียญสามารถแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ สิบ บาทเนาะ ก็นี่นะครับจะเป็นบันทึกการถอนนะครับ ผมเคยทำการสั่งถอนไปละนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจ่ายเร็วมากๆนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการสั่งถอนเงินเนี่ยไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ เพื่อนๆจะได้รับเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ของเพื่อนๆเนาะ สามารถกดเข้าไปที่แอป True Money Wallet แล้วก็ไปตรวจสอบยอดเงินได้เลยนะครับผม แล้วเหรียญดาวตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับ อ่า อันดับแรกเลยก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญดาวตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ โดยวิธีการเชิญเพื่อนเนาะ ก็ให้เพื่อนทำการกดปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ที่เป็นเขียนว่าเชิญเพื่อนตรงนี้ แล้วก็มันจะมีอยู่สองทางเลือกนะครับ ก็คือการแชร์ไปยัง Facebook กับการส่งแบบว่า Messenger นะครับ ก็ให้เพื่อนเลือกเอาเนาะ ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนที่เขายังไม่เคยเล่นเกมนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ลองส่งไปดูนะครับ ถ้าเขาทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญดาวตรงนี้เนี่ยฟรีๆเลยนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนาะ ถ้าใครที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะครับ แต่อยากจะหาเงินเข้า True Money Wallet แบบเล่นเองแบบใช้ความขยันของตัวเองเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ได้ นะครับ มันจะมีหมวดหมู่ในการรับชมโฆษณาอยู่เนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมากดนี่ปุ่มรับชมโฆษณาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเนาะ ก็จะประมาณ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิประมาณนี้นะครับ หลังจากที่รับชมโฆษณาจบเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญดาวกันไปคนละ สิบ เหรียญนะครับ โดยโฆษณาอันนี้นะครับ สามารถรับชมได้อยู่ที่ สิบ ครั้งนะครับ ต่อวันเนาะ ก็สรุปแล้วเนี่ย หนึ่งวันเราจะได้รับ หนึ่งร้อย เหรียญดาวนั่นเองนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เนาะ สำหรับใครที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขามีจัดจัดอันดับด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเก่งๆเนี่ย เชิญเพื่อนจนติด สิบ อันดับแรกของตัวเกมนะครับ ก็จะได้รับเงินรางวัลเพิ่มเติมไปตอนจบทัวร์นาเมนต์นะ ก็ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยจะจบวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ หลังจากจบทัวร์นาเมนต์ปุ๊บ ใครที่เชิญเพื่อนติดอันดับ สิบ อันดับแรกเนี่ย ก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมตรงนี้ไปนะครับผม นี่ก็ตอนนี้อันดับหนึ่งอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับ ถือว่าเก่งมากๆเลยเนาะสำหรับสายเชิญเพื่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นตัวเกมกันสักหน่อยนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็เล่นไม่ยากเลยเนาะสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะเล่นง่ายๆเลย เพียงแค่เรานะครับทำการกดทอยลูกเต๋าเท่านั้นเองนะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ก็จะมีลูกเต๋าอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถเลือกเดิมพันได้เนาะ แล้วก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้เนี่ยลูกเต๋าเราเหลืออยู่กี่ลูก ตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อย ผมก็จะเดิมพัน การทอยทีละ ยี่สิบ ลูกไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดค้างนะครับ เพื่อที่จะทอยลูกเต๋าแบบออโต้ได้นะครับ ซึ่งเกมตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นเพื่อที่จะเก็บเหรียญทองตรงเนี้ยไปอัปเกรดบ้านของเราให้เลเวลสูงๆนะครับ ยิ่งบ้านของเราเนี่ยมันเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งถอนเงินต่อครั้งเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยบ้านของผมมันก็เวลสูงพอสมควรแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเหรียญดาวไปถอนเงินแบบ สองร้อย สามร้อย เนาะ ก็ถ้าคนไหนนะครับที่มีเหรียญดาวเยอะๆเนี่ยแล้วอยากจะถอนเงินต่อครั้งได้เยอะๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเล่นให้บ้านตรงนี้เนี่ยมันเลเวลสูงตามไปด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกรอบนะ คือเขาจะมีเขียนไว้นะครับเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆนะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ย ก็คือเขาจะเขียนไว้ว่าปลดล็อกไว้ก็ต่อเมื่อบ้านของเราเลเวลเท่านู้นเท่านี้นะครับ ซึ่งเนี่ยผมก็ปลดล็อกมาหมดแล้วนะ ปลดล็อกมาหมด ห้า อันละ เหลืออันสุดท้ายตรงนี้เนี่ยยังเล่นไม่ถึงนะครับ ถ้าเล่นถึงเวลแปดสิบห้านะครับ ผมก็จะปลดล็อกการถอนเงินต่อครั้ง หกร้อย บาทตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็นอกจากถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับ ผมลืมบอกไปว่ามันสามารถที่จะเติมเงินมือถือได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำการกดมาที่ เอส เอ็ม เอส ตรงนี้เนาะ แล้วก็เรทการถอนเนี่ยจะเท่ากับ True Money Wallet เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะถอนเงินเป็น True Money Wallet ก็มาเลือกตรงหมวดนี้ได้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้มีแจกซองอั่งเปา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะครับ ให้ถึงตามจำนวนที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปเนาะ ก็รับซองอั่งเปา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกันไปแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ